ราศีธนูทุกท่านคะ ดาวราหูย้ายครั้งนี้ โอ้โห ใช้คำว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้น ดวงดีก็ได้นะคะ ดวงดีในถึงขั้นไหนในรอบ สิบแปด ปีค่ะ ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์ คนอยากเข้าหา คนอยากใกล้ชิดนะคะ เรียกได้ว่าท่านใดที่ผ่านมาโอ้โห ชีวิตทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ หามาได้ก็ใช้ไปหมด หรือบางครั้งนะคะ ขยันนะ ขยันมาก แต่ทำไมมักเจอแต่ปัญหา เงินทองก็ติดติดขัดขัดนะคะ การงานก็ไม่ค่อยจะเจริญก้าวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยปลื้ม แต่พอหลังจากที่ดาวราหูย้ายท่านจะเปลี่ยนไปนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ดาวราหูจะย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และที่สำคัญไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ การย้ายของดาวราหูครั้งนี้ จะนำสิ่งดีๆ นำโชคลาภมาให้กับท่าน ท่านจะเกิดความเจริญก้าวหน้า ชีวิตดีขึ้น บางท่านนะคะ จากที่ไม่ค่อยมี คือพูดได้ง่ายเงินทองค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหา หลังจากดาวราหูย้าย ท่านจะสังเกตได้เลยว่า ท่านมีกินมีใช้มากขึ้น มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากตรงนั้นจากตรงนี้ เพราะว่าท่านเองหาเงินเก่ง และพอหลังจากวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ การทำงานของท่านนั้นดูเหมือนกับว่าคนจะช่วยเหลือท่านได้ดีขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การงานของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะคะ เรียกได้ว่าจะรวยได้เลย ใช้คำว่ารวยได้เลย โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษา ท่านใดที่ ค้าขายกับชาวต่างชาติต่างภาษาอาจจะมีการนำสินค้าจากต่างชาติเข้ามาขาย หรือว่าอาจจะเป็นการนำสินค้าของบ้านเราไปขายต่างประเทศ โอ้ย ท่านจะ ท่านค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะ การติดต่อก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ตำแหน่งหน้าที่การงานมีการขยับด้วย ค้าขายขายดีค่ะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆนะคะ คำว่าขนส่งนะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอะไรก็ตาม ท่านปังมากนะ ใช้คำว่าปังได้เลย สมมุตินะคะ ท่านใดที่รับส่งสินค้าให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ถ้าที่ผ่านมานะ ท่านบริการดีขนส่งรวดเร็ว ปีช่วงที่ดาวราหูย้ายเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นปีทองของท่าน เป็นปีแห่งการกอบโกยนะ ท่านจะมีชื่อเสียง ได้รับความนิยมจากพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เขาจะมาจ้างให้ท่านนั้นขนส่งสินค้าให้กับเขา สองเท่าสามเท่า คือพูดได้ง่าย ท่านยิ่งทำดีในช่วงที่ผ่านมา หากท่านทำดี บริการดีในช่วงที่ผ่านมา พอหลังจากวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป งานของท่านจะเพิ่มขึ้นแบบชนิดที่ว่า รับลูกค้าแทบไม่ไหวนะคะ คือบอกเลยว่าปังมากสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งในรูปแบบต่างๆนะคะ ถ้าท่านรู้ว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ให้ท่านนั้นเอาใจลูกค้าให้ดีๆนะคะ ความซื่อสัตย์ของท่านจะนำผลประโยชน์มาให้ท่าน และที่สำคัญจากนี้ไปท่านมักจะมีเรื่องที่คือพูดได้ง่าย มันเป็นช่วงที่ไม่ ท่านท่านบางท่านยังไม่เคยเจอนะคำว่าบทจะได้ก็ได้ง่ายมาก มันจะมีอย่างนี้นะคะ ท่านจะมีคำว่าได้เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย ชีวิตดีขึ้นแบบจากที่ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองใช้ ท่านก็จะมีเงินมีทองให้ใช้จ่ายคล่องมือขึ้น งานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ท่านจะมีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา ทีนี้ก็อยากให้ท่านนั้นนะคะ อยากจะขอเตือน ในวันที่ดวงขึ้นอย่าหลงระเริงนะคะ อย่า อย่าข่มคนอื่น อย่ารังแกคนอื่น อย่าเย่อหยิ่ง อย่าคิดว่าท่านเก่งกว่าใคร ให้ท่านนั้นเข้าได้กับทุกคน ถึงแม้ว่าท่านรู้คนนั้นเป็นศัตรู ไม่ ไม่ค่อยคิดดีกับท่านหรอกนะคะ คล้ายๆกับว่าพูดดี เหมือนจะหวังดีกับท่าน เวลาที่พูดคุยกับท่าน แต่พอลับหลังเอาท่านไปพูดเสียหายหายนะคะ ท่านรู้ก็ทำเป็นไม่รู้นะคะ หรืออุตอนนี้โมโหมาก หงุดหงิดมาก แต่ให้ท่านนั้นนับหนึ่งถึงพันถึงล้านให้ได้ ข่มใจให้ได้นะคะ อย่าระเบิดตัวเองนะ อย่าเผลอไปปะทะคารมกับใคร เพราะท่านจะได้ดีเพราะการกระทำของตัวเอง จะเสียหายก็เพราะการกระทำของตัวเอง และขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะถี่ ชีพจรลงเท้าจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ จะมีเหตุการณ์ท่านต้องไปนั่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา หากที่ผ่านมานะคะ ท่านทำงานที่บ้านไม่ค่อยจะได้ติดต่อกับใคร หลังจากดาวราหูย้าย ท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านมีการติดต่อกับผู้คนภายนอกเพิ่มมากขึ้น ถ้าไม่เดินทางไปด้วยตัวเองก็จะมีการติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์มากขึ้น คนรอบข้างจะให้ผลประโยชน์กับท่านค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะคะ และท่านจะได้ท่านจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้าง จะได้อุปการะเลี้ยงดูคนรอบข้างนะคะ ท่านถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะได้อุปการะผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ท่านจะได้ช่วยเหลือคนที่ลำบาก หากหากท่านตั้งใจว่าจากนี้ไปจะอุปถัมภ์คนนี้จะช่วยเหลือคนนี้ ท่านจะได้ทำตามใจปรารถนานะคะ และที่สำคัญท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง ไม่ค่อยกลัวอะไร มองขาดอ่านใจคนแม่น สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่คอยคุ้มครองท่าน ถึงแม้ว่าจะมีศัตรูคอยใส่ร้ายใส่ความนะคะ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรท่านได้ เพราะว่า ท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่ง ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ คนที่จะทำร้ายท่าน สุดท้ายเขาจะเดือดร้อนเพราะเพราะการกระทำของตัวเขาเองนะคะ คือพูดได้ง่าย ให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นก็จะกลับถึงตัวเขา เพราะว่าท่านเองก็ค่อนข้างที่จะขยันนะคะ ทำอะไรแล้วมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ หากรับราชการโดนกลั่นแกล้งรังแกมีคนริบเครดิตก็จริง แต่สุดท้ายแล้วท่านก็จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าท่านไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาพูด และผลประโยชน์ จะตกมาอยู่ที่ท่านเต็มๆ ท่านจะได้รับโอกาสดีๆ จากการที่มีคนทำให้ท่านนะคะ เกิดปัญหา หรือว่าอยู่ๆก็มีคนหาทางริบเครดิตนะคะ สุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้ ฉะนั้นให้ท่านหมั่นทำคุณงามความดีนะคะ มีโอกาสได้เดินทางแน่นอนค่ะ ถ้าท่านใดที่ตั้งใจว่า จะเดินทาง ไปต่างประเทศอาจจะเป็นการศึกษาต่อต่างประเทศ หรือว่าอาจจะเป็นการย้ายประเทศนะคะ ย้ายจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคู่ครอง หรือว่าอาจจะเป็นการย้ายไปทำงานต่างประเทศก็ได้ ถ้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันติดติดขัดขัดตรงนู้นตรงนี้ เริ่มมีความไม่มั่นใจแล้ว ขอให้ท่านนั้น ทำให้เต็มที่นะคะ มีปัญหาตรงไหนให้ท่านรีบแก้ไข เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะได้ไปนะคะ เพราะบางท่านจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ สำหรับท่านใดที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่ต่างประเทศ ทำงานอยู่ต่างประเทศ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ดาวราหูย้ายครั้งนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมท่านเลยล่ะค่ะ หากที่ผ่านมาท่านไม่ค่อยสบายอกสบายใจกับคนรอบข้าง ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจมากขึ้นนะ ถ้าบุตรหลานหรือว่าใครก็ตามคอยทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห เขาก็จะห่างๆไปนะคะ มันเหมือนกับว่าท่านจะสบายใจมากขึ้นกับคนเหล่านี้ ตรงกันข้ามบุคคลเหล่านี้ล่ะค่ะ จะนำผลประโยชน์มาให้กับท่าน แต่ว่า จุดจุดเด่น ของท่านก็คือว่า ท่านค่อนข้างที่จะดวงดีตรงที่ว่าไม่มีใครทำอะไรท่านได้แน่นอนนะคะ แต่จุดอ่อนก็คือว่าถ้าท่านจะเสียหายก็คือการกระทำของตัวท่านเองนะ หงุดหงิดโมโห ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นนะ ชอบว่าให้คนอื่น ชอบคิดไม่ดีกับคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนกลับมาหาท่านทันทีในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นอยากทำอะไรให้ท่าน คือพูดได้ง่าย ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำอะไรก็ตามในช่วงที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้ทำให้เต็มที่นะคะ เพราะสิ่งนี้ล่ะค่ะจะเป็นการพลิกชีวิตของท่านได้เลยเช่นเดียวกัน มันจะส่งผลต่อท่านในอนาคตอันใกล้ด้วยนะ ไม่ใช่ไกลด้วย หลายท่านนะคะ จากที่ไม่มีทรัพย์สิน ท่านก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีบ้าน มีรถ มีเงินทอง เพิ่มขึ้น มีกินมีใช้ หมุนเงินได้คล่องขึ้น และคนจะคอยช่วยเหลือสนับสนุน support ท่านได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เรียกได้ว่า คนรอบข้างจะนำผลประโยชน์มาให้ หากมีการย้ายที่อยู่อาศัย ท่านก็จะได้เพื่อนบ้านดีนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่คอย อ่า ไม่ใช่เจอเพื่อนบ้านที่โอ้ยอะไรนักเนี่ยนำความวุ่นวายมาให้ ท่านจะเจอเพื่อนบ้านที่ดีค่ะ ท่านจะเจอคนดี จะมีคนดีๆ คอยให้การช่วยเหลือ แต่ให้ระมัดระวัง อย่าเชื่อใจคนมาก เพราะว่าหนึ่งปีจากนี้ไปนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ละท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆ จะได้เดินทางไปสถานที่ที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ไปนะคะ หรือจะได้รู้จักกับคนที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อนว่าเออท่านจะได้รู้จักกับคนระดับนี้นะ จะได้สัมผัสกับสังคมสูงๆนะคะ คือพูดได้ง่าย connection ของท่านนั้นจะนำผลประโยชน์มาให้ท่าน จะช่วยเหลือท่าน จะเป็นประโยชน์ต่อท่านในวันข้างหน้า เอาละค่ะ ดาวราหูย้ายครั้งนี้นะคะ ชาวราศีธนู ท่านจะมีคำว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต อย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าใคร ให้ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ การที่ท่านรู้แต่ทำเป็นไม่รู้จะส่งผลดีกับท่าน การที่ท่านพูดน้อยจะส่งผลดีกับตัวท่าน ท่านจะได้รับประโยชน์ นะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีครึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่มากก็น้อย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับงาน จะขึ้นอยู่กับ บุญและวาสนาของแต่ละท่าน แต่มันจะมีคำว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ